พูดถึงว่าที่คุณแม่ยังสวยค่ะ หน้าเด็กตลอดกาลอย่างน้อง patti นั่นเองค่ะ มาค่ะเดี๋ยวพี่หมอออยนะคะ จะขอวิเคราะห์ใบหน้า หน้าเด็กน่ารักหน้าหวานของน้องให้ฟังกัน ต้องชมที่โครงหน้าก่อนเลยนะคะว่า patti เนี่ยเขาเป็นคนที่โครงหน้าแอบมีความเหลี่ยม แต่เป็นความเหลี่ยมที่ยังมีความเรียว เพราะว่าช่วงแนวโหนกแก้มนะคะ กว้างกว่าบริเวณขอบกรามนั่นเองค่ะเห็นไหมแต่ว่ามีความพุ่งของใบหน้าที่ชัด เพราะเป็นสาวมีแก้มนั่นเองทำให้ความหน้าเด็กน่ารักขี้เล่นเนี่ยมันดูแล้วละมุนไปหมดทุกตรงเลยค่ะ นอกจากโครงหน้าที่ทำให้หน้าเด็กแล้วนะคะโอ้โหน้อง patti เขามีดวงตาทุกคนที่แบบว่ามีความเรียวชั้นตาเล็กๆเนี่ยมันดูน่ารักนะคะ ชั้นตาไม่ได้ลึกจนเกินไป คิ้วมีความตรงนะคะ จมูกมีความตรงเล็กๆโด่งๆเห็นไหมปีกเล็กนิดเดียวเองค่ะ ร่วมกับรูปปากที่แบบเล็กบางนะ จิ๋วๆดูสิ เล็กๆตะมุตะมีแต่ก็มีความสวยไม่ต้องมีเนื้อเยอะเกินไปนะคะทำให้ทุกอย่างอะพอมันมารวมกันบนใบหน้าของน้อง patti มันดูน่ารักน่าเด็กนะคะ โอ้โหพี่